ทุกคน เฮ้อ <laughs> นางเอกมาแน่ <laughs> น้ออยากกินซีมือขี้มือเจ้า เบิ้งขี้มือเลี่ยแน่ <laughs> เอ้ทุกคนเจ้าเจ้าแบบมือคอยเด้อ ไอ้มือเจ้าเห็ดลูกเห็ดตึ๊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 ดเด้อ
จกกีดังก่อน กิน
จกขี้ดังก่อนจกมาเบิ้งเข้มบอกขี้ดังเจ้า
อืม
ยังอ่ะ บ่หอนเด้อ หอนบ่
ฟ้าเสียงดัง
สบายดี pherng akoy สบายดีทุกคน pherng akoy เนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหมูปิ้นเนาะสู่ผู้สาวบ้านนาจารย์กินเนาะสาวยังเสียสาวป้าแล้วสาวปาลี่ทุกคนเออซื้อหมูกับบิลลี่คนละครึ่งเนาะคนละสี่แสนทุกคนเบิ่งหมูแปดแสนนี่
อ่า
เบิ่งเสียว
สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดี คนละครึ่งนี่กับเสียวนี่คือยากอ่ะนะทุกคน
จับจับอู้อู้อู้
เห็น อู้
อู้อู้
อู้
มันมันมันโมเมนต์อันนั้นอันนั้นนี่เดี๋ยวอ้วอ้ว
นี่แหละทุกคน
แจวแจวแจวออกมา
สร้างสรรค์กันหน่อยนึงนะทุกคนสิเป็นให้ทุกคนเบิ่งว่าสูตรได้อันเนี้ยสูตรแจวนี่ต้นตำรับบ่เสียว
ไปเลยพอแล้ว สูตรแจวนี่
เออ
มั่ว
มั่วทุกคนถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาหน้ามันหน้าตาไปเลยแต่แต่ แต่อย่าฝ่าเว้าเด้อ ให้เบิ่งผู้สาวหลายกว่าเบิ่งหมูเนาะเสียวสิป้อนหมูกับผู้สาวแบบ แบบนี้นะแบบล้วนลาบเลยนะลามก
บักเพิ่งงัน นิสัยบดีเด้อมาบรรณาจารย์นี่นมเขาจนเน่าเบิดมันบีบ
เออทุกคนเอาก็ให้บีบแน่นอน
โพดอลี
เบิ้งนี่มาเบิ้งนี่หมูนี่แบบนี้แล้วนะมึงเห็ด
เออ มึงไอ้เอ็ดเดิน
อืม
เบิ่งเขากำลังตัดใหม่นี่แหละ
<laughs> เนี่ยทุกคนนี่บรรยากาศกะนี่แหละบ้านอาจารย์เนาะบ้านบิลลี่เองเนาะบิลลี่เอาเอาหลายๆเนี่ยทุกคนให้กดติดตามมาเด้
เอาอย่าลืมฝากอ่ากดติดตามเนาะช่องบิลลี่นาจารย์เนาะไปเลยไปกดติดตามให้เบิดทุกคนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เสียนยังไงเนี่ยเลยเสียนยังไงเนี่ย
นี่ทุกคน
ฮะ
ผ่าไม้ ขีบหมูเนาะ
เฮ็ดไม้แหลมๆโมเมนต์บ่
บ่ผ่าครึ่งแล้วก็เอาไป อ่าค้ำมันนะ
ทำไหน
เอ้าค้ำคามันเด้
ก็ได้เขาเฮ็ดซ้ำนิ้วสี่นี่เฮ็ดไม้แหลมๆยาวแล้วเขาแทงเขาฉีดมันน่ะนั่นน่ะได้เขาเฮ็ดได้ จะไปเฮ็ดอะไรมันก็บังมันก็บ่สุกแหละคันไม้ไม้มันใหญ่
ก็จั่งซั้นละ ก็นั่นแหละ
เออคือบ่พาแหละ
น่ะก็สิก็เล่าก่อนใช่ปะ
กำลังสิพาเนาะทุกคน
บักเป้มไปเอาห้างหนูไว้ใส่มาจุดีนะ เฮ็ดเองซะเอากูบ่เว้าซะ
ให้เขาเอาแน่เขาใหญ่กว่าตัว
เออ เออ ให้กูเว้าแน่เห็นว่ากะ
อยากแต่หาย
มันไม่ได้หาย
เจอกันตอนเป็นโมนี่แหละมือสังหารเอาเองเนาะ นี่พามือพาใหม่กับแบบมืออาชีพเลยนะปาดมือเจ้าของ อะไรทุกคน ถ้าสาวนาจาร สาวนาจารก็มีคนเดียวโอ้โห อ่ะ เอาละทุกคนตอนนี้กำลังแผ่ออก กำลังแผ่เป็นอัน เป็นหูบส่ง หมูก็ตัวใหญ่เลยใหญ่เติบได้นี่ว่าบ่ใหญ่นี่ได้ หมูอันจักโลบ่สิบสิบสองบ่
สอง
สิบสองโลหมูใหญ่จึงได้เจ็ดสิบสองโล
นี่ห้าเอามันก็ยังไข่มันจบๆแล้วพาเอาเด้
เออทุกคนเฮ้อ <laughs> นางเอกมาสบายดีกล่องมาแน่ <laughs> ขี้เล่นเองหรือมาพี่นะพี่มานั่งพี่นะ
แป๊บนึงอ้วน
ขี้เล่นเองอะไรเจ้าคือขี้เล่นแท้
คิรินอะไรคิ
อย่าไปลินขี้ก็พอ เจ้าแนะนำชื่อบ้าง
แนะนำสื่อ
น้องชื่อ
สบายดีน้องสื่อบาลี
ปาลีอายุสิบหกปี
บาลี อัน แนะนำคนอย่าไปอย่าไปก็แหละก้นใหญ่ๆนี่กูพ่อนั่ง
นามสกุล คนใหญ่เองอะไรคนขึ้นใหญ่แท้
<laughs> ไงฮะแหละ
เพิ่นว่ามาตั้งแต่ใช้ก่อนจะมาแต่ใช้ก่อน
มาแต่น้องคันคำ
มาแต่น้องข้างๆทุกคนเพิ่นไปอันนั่งลิ้นนั่นเลยคน
ขาว
นี่พายเรือ
คือขาวแต่คืองามแท้
อ้าวกล่องมันได้
คืองามแท้
กล่องมันได้
วิวงาม
อ๋อ
ขาว
คนก็งามเนาะ
งามได้ได้ได้อ่าดำได้
ขาวแห่งดี
แล้วยอง
ยังดำอยู่
ยองยองลี่
ล่มไปได้มันจังติดเจ้า
หัวขาวเลย
ฮะบ่ต้องล้มเอากาวมาติดเอา
ล่มไปแล้ว โผเป็นไปชื่อก้าวมาให้กูปะมาทุกคนตอนนี้เรากำลังเชื่อมัวให้ผู้สาวเอือบแล้วบ่อยเนาะอยากกินซีมือขี้มือเจ้าเบิ้งขี้มือเลี่ยเนี่ย
เอาเอาเอายาวขึ้นบนเออ
เข้มอยู่บ่
ฮะ
หึ
นัวนัวนัว
นัวบ่
อ่า
ขึ้นรถเจ้าเคยขี่และซาเล้งคันนี้
ยัง
คันนี้แหละอัน
ยังยังเอาเลย
ซาเล้งคันนี้แหละพาบิลลี่ดังเห็นบ่
แม่แท้
อืม
ห้ามห้ามเถียงกัน
เพิ่นไปหาผู้บ่าวอยู่นอกนะทุกคนหาโทรหาก็บ่ได้
ผมไม่ได้โทรหามีหลักฐานหยุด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 นี่มีหลักฐานหยุดโลดหยุดโลด
ไปแต่เด็กไป ขอชัดหาชื่อว่าอยู่ไส
แม่ฉันหาโทรนี่เบิ่งนี้เบิ่งนี้มือหาหลักฐานเด้อ
<laughs> และหลักฐานบ่มีเด้
ลมลมกันได้นะ
อืมมี
คนผู้ไทยเห็นบ่ทุกคนงามอีหลีเนาะคนผู้ไทยนี่ตตะหนาเองอะลิ
ทั้งงามทั้งว่าเป็น
อืมเจ้าคืองามแท้จบไวๆไป
ฮะ อ่ามาขอบอก
เนี่ยเออ
อ่า
ก็ไปขอแล้วเนาะ
คอมเมนต์ตัวนี้ก็ได้
เราสิเอาบ่ยันพอจะว่าบักอันนี้มันดำโพดจะสิเอาข่อยอยู่บ่
เอา เอาดำดีสีบตกมา
<laughs> บอกเก่งไง
เอาเอาไปให้นาเอาไปให้นา
ขี้เล่นเองเลยเป็นนางเอกสองไปเป๊ะผู้ดีถ่าย ยูทูบ ก็ค่อยเลยเอาก็ค่อยไป
ไทยนาดำนาสองคนนะ
เอาวัดช้อง
ติดเนี่ยเอาไว้เจ้ากระดาษคอยป้ายไว้
โพ
อ่า
นะพวนจะเป็นลูกเรา
โพยังให้เบิ้งยังให้อันยังให้ปะให้เอื่อยจะปะหัวแต่บักอันนี้อยากเอา
เอาออกไปคืนเลยนะ
<laughs> มึง
เอาวัดช่องไปได้บ่
บ่
เออมาได้อะ
เอาวัดช่องไม่ได้
โพจนกระเธออันแป๊บสี่คนนี้แหละเนาะ <laughs> อยากได้ประซอง
อืม
ปาบ่บ่ใส่ของห่วมกับมันดอก
อ่า
เอาอ้ายป้าน้องเอาน้องป้าอ้าย
โธ่
อืม
เลือกเลือกคนได้ใจก็เจ็บเพิ่นว่าได้
แท้ๆ
เจ้าอย่าลายใจไหม
เอามีเห็นเพลงอันนั้นบ่
บ่ลายใจดู
มีเห็นบ่เพลงอันนั้นฮะ
เพลงเลือกคนได้ใจก็เจ็บมา
บ่
อ้าว
คันเป็นไปได้ในใจอยากได้ทั้งสองอ่ะ
<laughs> ก็สั่งอย่างนี้ทุกคนเจ้าเจ้าแบบมวยคอยเด้อไอ้มือเจ้าเฮ็ดลูกก็เฮ็ดตึ๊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 ดเด้อ
จบกีดังก่อน
จกขี้ดังก่อนจกมาเบิ้งเข้มบอกขี้ดังเจ้า
อ่า
<laughs> สิกินหนดขี้ดังเลยทุกคน
ซิมกีดัง
เฮ้ยตายแบบเอ้ยมือในมวนแล้วผู้ชาวอยู่นำเนาะ ถ้าเจ้าบ่อยู่เนี่ยคนเมื่อแล้วคนเมื่อป้าบิหลีเลย <laughs> อยู่ด้นผลแล้วกวนมันลายผลแล้วมากวนเจ้าแล้วมันนี่
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไปป่าบดมือให้บอกอะไรมาโทรหาขก็ไม่โทรให้ได้
โอ้โอ้แท้เลย
มันอยู่นอกคอยบ่อยากเอาเจ้าไป
ไปป่าบดมือ
มันไกล
อืมไกล
เป็นห่วง
อีกหน่อยลาย
เป็นห่วง
เป็นห่วงอืมซาบซึ้งใจ
อีลี
อืม
มันอยู่บักไกลๆข้างนอกเห็นรถกูเข้าป่าพวก
เออ
จอยมันมันพาลูกกูไปใช้อีกบักดำๆมันนะตายเออ เดี๋ยวทุกคนทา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 อีหยังก่อทาเอือบไป เป็นบ่าว่าอยู่ป่าพวกเห็นลอกแหลกลอกแหลก
ทาเออ ทามักทามักทามัก
ทามัก
อืม
ทามัก
อืม
ทาคอยมักเจ้า
มักมูมักมูมันคนละมักกัน
ไพ่สิหมักหมูนะมักเจ้าผัดหมักหมู
มักมัก
เออมัก
อืม
หมักหมู
อืมนี่มันมักคนละอันกัน
หารถเอือบ บิลลี่ยังออกไปซื้อเครื่องเครื่องเทศ
เครื่องเทศ
เอาไว้บอกเลยอ่ะ
ซาเลย
ไอ้เครื่องเทศมียังไง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะลาฮาโต เซมา
เซมากุเตะ
เซมาคอยสิ
เซมากุเตะ
อ้าตาเอือบนะโอ้ยลายผุนเลย เบิ้งนี่สาธิตมาสาธิตก่อนทุกคนเบิ้งเขาเห็ดนี่เบิ้งแนมแนมปีนเบิ้งหมูอ่ะ หมูปิ่นได้เนี่ยเบิ้ง <laughs> มันประมาณหมูปิ่นแล้วนี่หมูปิ้งก็อย่างนั้นเนาะ ปิ้งเอาเลยนะ
อ่ะก็ปินนะปินด้วยอ่ะลองปิดดูที่คอยบ่ต้องไปย่อย่อเด้อ
ลองลองแนมแนมแนมสาธิตเลยทุกคน
ถ้าบีมันสิคุ้งเลยจังย่อ
อ๋ออะโก ปิ่นนี่ต้องได้ย่อปิ้งเอาซะสู้ปิ้งเอาแล้วก็ท่าเอือบเอาเลยปะไม่ต้องปอกมามาจับพี่เจ้าฮะ
นะล้างมือก่อนเลย
นี่ได้น้ำนี่ น้ำกิน <laughs> ตีก้นคือหมูนี่ไปได้บ่ ขี้ดื้อแท้คนอีช่างขี้ดื้อแห้งไอ้ชาวอันนี้ คนงาม เนาะชาวผู้ไทยนี่คักงามได้เนาะ งามได้ หาบอกควันเพิ่นแล้วจะน่ะเพิ่นมาแล้วจะน่ะ งามแห้งเลย ว่าเลยนี่นี่ตุ้ยตุ้ย งามไปเลยถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเพิ่นสิท่าเอือบทุกคน
พูดถึงว่าอะไรนะคะ
เอาล่ะทุกคน มาแจกนางเอกเพิ่นจกเนาะทุกคนเนาะ
เรื่องเข้าไป
มีหยังแน่นะฮะบ่เครื่องเทศนะบ่
อืมเบอร์มันนั่นเบอร์นี่ค่ะ
มีหยังแน่ฮะ
โคชิไข่
อีหยังอีก
ผักเทม
กินไลฟ์สิตุ้ย
ฮะ
ผักเทม
ผักเทม
แม่น
อีหยังอีก
แม่น
จกมาจกมา
ฮงการีฮงการี
แต่แสบเนาะแต่อยากเนาะ
ผงกะหรี่ เอามามา
แซ่บ้างกันนี่ค่ะ
ข้าวเกินไปแล้วเจ้านี่
ไปกินข้าวกะหรี่เด้เนาะ
ถอกลงกระซ้ำแล้วนะเออเออจกเอาก็ได้
นี่
เออเจ้าอย่าทงอย่าทิมธงอ้าวอย่าทิมธง
แต่จะทงถิ่ม
อย่าอย่าทิมธง
แป้ง
อ่ะทุกคน
ไม่ใช่กระทงค่ะ
คือว่าแป้งพันมาทาอ่ะ
ฮะ
เออ
บ่นาเจ้าจกแล้วนะเขาบอกว่าจกก็คือจกวะ
ที่ได้มือ
นี่ทุกคนอืมเหลื่อมเลยจน
นี่แม่กะหรี่
พงกะหรี่
อือหือ
คนทาว่ามันกะหรี่
โดยเข้าใจเข้าใจ
ตาแสบเลยเนาะ
แซ่บเลยทุกคน
เข้มๆเด้อ
ไม่เล่าว่าอย่าง
เบิ่งทุกคน
ขี้มือได้เข้ม
แบบเซ็กซี่ดูลูกแบบเซ็กซี่ดู
ๆเจ็บ
เจ้าคือบ่แต่งตัวเซ็กซี่ให้เขาเบิ่งนะ
ส่งกระสันติ
ดำดำดำขาด
ยังดำ
ผู้บ่ได้แท่งบ่บ่ได้แท่งวะแทงงูให้มันอ่ะนะฮะ
แทงเขาบอกห้ามีดมาแทงแทง
อยากสตันอีกได้จะเอาเรื่องแทงเลยสตันหน่อยนึงกินในแนมนาเจ้าซะนี่นะทุกคนให้เพิ่นเอือบเอือบไปนี่เลยทุกคน
ำซิมบ่
ถ้าเบิ่งหน้าเด้อ
ซิมบ่
ซิมยัง
อามีดมาเลยเด้อ
อื้อหือ
หนาความขับหมูด้วยเนาะ
หน้าความทับหมูคอยเก็บเอาคอยไปเก็บเอาเจ้าเด้อเด้อคอยเก็บเอาหมูเด้อ
ใจร้ายอาจารย์
เด็กมานานแล้ว
อื้อหือเป็นตะกินเด้แบบนี้เนาะ
มูเหรอวะ
เข้มเข้มเข้ม
ยัง
คน คนอีหยังอันนี้ฮะ
คนงาม
อืม
ข้าวสำคัญเลยเนาะ
ขาวสมูเลยเนาะ <laughs> ฮิลี่แม่กูจะกินคนก่อนแล้วก่อนจะกินหมูนี่นะ อืมแม่เอ้ยพอเลยเด้อ
ข้าใหญ่
พอเด้อแม่เด้อ
ขาหมูเต้
เออขาหมูมาพี่
เอาทุกคนถ้าเบิ่งตอนนั้นนะ
พอละมั้ง
ว้าว
พอละเต้
เอานากายกับหมูเบิ่งสิถ่ายหูบัดเดียวอืมโอ้กำลังเบียร์
เอาไว้ได้ป่ะ
แล้วแล้วนี่ฮะมาถ้าเบิ่งตอนสุกเด้อทุกคนเด้อจะสิสุกบ่สุกคนนี่ยังอันนี้นี่ได้คนเอือบ
หนักคือหมูเลย
น่าคือหมูบ่เบิ่ง <laughs> เจ้านาหมูข่อยนี่คือสินามา
เข้ากันดีได้
เข้ากันวะ
แมน
เข้ากันดี
อืม
<laughs>
ได้เข้ากันได้
เป็นอยู่หื่นนี่แหละมาลินก็มาเจอหากะเจอเพิ่นข่อยก็หากะเห็น
เบิ้งก็เกิดเนี่ยเขาไปเอาก็ได้เบิ้งก็ทำมีป้าก็มันไม่เชื่อ
มึงป้องนี่ดีเลยมึงดีแล้ว
ลูกน้องกูสามคนไล่ออกจนเบิด
อะไรทุกคน ตอนนี้กำลังปิ้นกำลังสิแหละเบิ้งเอาออกเบิ้ง
กำลังเหลืองอะเหอะยงเชี่ยวออกแค่ยัง
เอาทางกลางนี่
กำลังซุกปุ้ยทางใน
นี่ทุกคนเบิ้งสัตว์จะจวดอื้อหือ
แตก
เอามันคือควัน
ฮะ
มันควัน
มันถือพี่น้อง
เจ้าบ่เป็นเนี่ย
บ่วุ่น
เบื้องหนังมันจนกรอบป้อน้ำมันมันแตกสุดๆเชียว
ไฟเป็น อืม ซี่มึงดูเสีย ยำเบิ้ง อย่าออก
บ่แล้วน้ำมันมันมึงก็บอกไป
อันนั้นเนี่ยแซ่บ
บ่อน้ำอ่ะ
เอาเซียวคนเครื่องเซียว
เอา
ยาตุ้ยบ่ สาวมาพี่สาวมา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เมื่อแนม
ฮะ
เดี๋ยว
ยำใช่ไหม
ให้ผู้สาวกินเด้
บ่นะตุ้ยไม่จังกินจะกินก่อนโลด
มึงห้องกูไหน
อะไร อันน่ะ
เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว
อ้ายอ้าย
ลุง
เออลุงก็ลุง
ลุงเซียว
ฮะ
ลุงเจียว
อืมอันนี้น้องคอยได้
เมาแล้วเมาแล้ว
น้องคอยลุงเซียว
สบายดีกล่อง
สบายดีกล่องเลยน้อง
มาบอลไฟนี่
นะ
มึงเฮ็ดดีๆได้น้องน้องกูมึงเฮ็ดดีๆได้
กินบ่ มาสิเฮ็ดให้เรากินนี่ บ่ตุ๋ยดอกกินน้ำมันแป๊บเดียวบ่แม่นน้ำมันหนัง
นะอ่ะ
ปลาเปมยับซูมเข้ามาเบิ่ง
ดูแลด้วยก่อนเด้อ เอาเจ้าของห้องว่ามันคืออะไรครับคุณยายบ่
บ่
เป่าก็แหละ
บ่หอนนะ
เสียบ่เสีย อืม
<laughs> บ่
บ่แม่นนึกว่าจะให้กูกิน
บ่ได้เห็นหยังอ่ะ บ่หอนเด้อ หอนบ่
ฟ้าเสียงดังกรุบเลย
<laughs> คักไอ้นี่เจ้าก็เป็นแสบแท้
เบิ่งเบิ่งมันชุกแล้วบ่ทั้งพื้นนี่ปาดทั้งพื้นบ่
บ่เจ้าก็เป็นแสบแท้
นั่นบ่
เออเริ่มแห้ง
เป็นแสบแห้งเลย
เบิดเบิดระบออันนั้นบ่น้ำยำ
แล้วนี่เซียว เริ่มแห้งแล้วนี่นะ
เริ่มแล้วบ่
ก็เลยเบิดระบอนะคะ
เบิ้ง
เด้น้องปาดต้นนี้
เบิ้งทุกคนนี่นะเบิ้
เอื้อมันนั่นนะ
นี่นี่เอา
งลังมัน
ใช่
ทางหัวนี่ทางหัวมันบ่ทันจะชุกนี่แล้วนี่
อันไม่ได้เอื้อต้องใช้อีกตัวมันบอกเข็มขวด
ทางหัวนี่บ่ชุก
อือหือทุกคน
ตัวนี้ชุกแล้วทางนี้นะ
สุดยอดเลยมือปั่นเนาะเท้าเปรมกับเท้าเท้าตอง
ของเอือบเลยด้วยสู้เอือบได้แล้วพองปู้ตายเลย
เท้าปอง
มันอันนั้นมันบดจากไหนเลย
นี่นะนี่ใส่เอ็กใส่เอ็กนี่เบิ้ง
เออเออแม่นแหละเออเออแม่นแม่น
มันมีรสชาติเลยเหรอวะ
แม่น
บ่มีรสชาติ
ปาดหนังมันมันสิหมด
เบิ้ง นี่ทุกคน อือหือคักกันเลย
ซีมซีมเบิ่งก่อนเชียว
ปอดปอดเพลงเด้อ
อือหือ
ซีมเบิ่งดูเป็น
โยโยโย่
อืม
เบิ้งคนเป็นเบิ้งคนเป็นแล้วก็แล้วนี่นะ
ว่าไปตาแสบเลย นะ
น้องกู
น้องมึงก็อยากอยู่ไกลออกออก
มันเหงือดเบิ่งพี่น้องมันมันเหงือดคามาใส่ก่อนนี่น้องกูก็ยังเบ้ยบ้านี่
เอ้ยมาแพงเนี่ยเอาจ้ะ
ลุงมึงก็ว่าติล่ะ
เอาหอมแก้มลูกเอาไหม
เอ้ย ตายโดนมาในเอฟซี
อุบาทแห่งเลยขนาดถ่ายรูปลงเฟซมึงก็จะจับหำกู
ว่าแม่นกูว่าแม่นบักลีห้องแก้มกูมึงนะกูจะห้องบักนาวลูก
นี่ทุกคนโอ้ยคักรีวิวนี่ คนอียังวะ
มันแม่นทานที่บักกระโพกก็แตกเอาแตกเอา
คนอียังคือมาตุ้ยแท้ว่าซั่น
แล้วเลยแต่
ทานพอดี
อืม
ว่าแจ้วนะ
แล้วไปใส่
ทุกคนเด้อ
เด้
อืมแพงเด้แพงแห้งอะไรนี่นะ แพง แพงจะซื้อ
ถ้ากินเนาะ
อ่ะท่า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  เจอกันเด้อทุกคนเด้อตอนกินมันสิกรอบกรอบกรุบกรุบ บิลลี่มึงเจาะยังมัน นี่แหละบรรยากาศกันนี่เนาะ นี่มือปินเฮาอือ
กะลี
ขาดอะไรพี่น้อง
พงกะลี
สุดยอดสุดยอด
เอ้ยว่าให้เบิด น่าบอล
จุบจุบ จุบ
อืม
อือหือ
ดังรถคลิปมึงไงหนอกกู
ดังไว้เสีย
ดัง
ดังแม่
ดังแมป
อืมเฮานี่ดังแม่
เนี่ยทุกคน
เปิดเปิด
ตอนนี้กำลังมันสีสุกเนาะกำลังสีกินกินแซ่บๆเนาะ
กำลัง หมูสุก
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
หมูสุกมีแม่นมันสุก
กุ๊ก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 กรอบๆอีกเบิ้งบัดหนึ่งมา
อีกแล้ว
อีกบัดเดียวนี่บนได้ปะ
นี่นี่บอลดำนะบอลดำนะ
เฮาทาน้ำอันนี้ใส่เลย
นี่นะทุกคน
กรอบเลยนี่นี่
กรอบบริกันไหนดำแมงไง
เอาหูม้านี่ไปได้นี่
โม
มันบ่สุกหูนั่น
กูหมักหู
ตัวผู้หรือตัวแม่ในโมเนี่ยวะ
ถัดหัว
เอาก็หัวสุก
บ่ได้เบิ่งตอนอันนั้นเนาะ
บ่ได้เบิ่งห้ามมัน
ตอนขั้วตอนขั้ว
อือหือ
น้องกูน้องกู pherng
แซ่บเลยหมูนี่
มันเลย
อะทุกคนถาตอนมันสุกเด้อทุกคนเด้อเบิ่งจากกดเป็นอะไรกันแล้วนะมันแซ่บสำได้หมูฮะ นี่ทาตีนมันแน่นี่อุ๊กอุ๊กอุ๊ก
ชอบกินตีนหรือเปล่า
อือหือ ตีนไก่บ่
ตีนหมู
โผ
คนท้า
กินตีนคนท้า
ข้อยจะหับทุกอย่างที่เป็นเจ้า
วาซา อืม
บ่ว่าเจ้าสิถึกเข้ามากกระช่าง
อืม ช่วยหน่อยทุกคน มอนเพลงบัตรหนึ่งเออ
ล็อกเฮ้ย
ทุกคน
ล็อกมาเนื้อได้
<laughs> ตอนนี้
ล็อก
ตอนนี้เรากำลังสีเอาหมูไปโอ้ตัว
ตื้อดิ
ตัวแปดแสนเนี่ยนี่ฮะ เบิ้งแปดแสนแต่ใหม่หมดเลย วัว
เข้าก้อนเข้าก้อนเจ้า
เบิ้ง ป้าผมมีแต่นักหลา นักหลาฮี เฮ้ยว่าวพิษแล้วขอโทษเด้อทุกคนเด้อ
นักลาโมนักลาโม
ขอขอโทษเด้อทุกคน ว่าวพิษอีแล้วว่าวว่าวบ่มวนหน่อยหนึง ขอโทษมันเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ของข่อย อย่าถือสาข่อยกับพ่อเด้อทุกคนเด้อ
ทำไมอ่ะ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 
โอ้ทุกคน
แกเอากันที่ว่าหาที่นอกพันบลังกาผ่าอันนี้แกะทางนี้ก็ได้แกะทางนี้ก็ได้
ผ่านแล้ว ไป
ลวดไหมโมเมนต์
ตัวได้ไว้ชุกกะนะเอาคืนเนาะทุกคน
ขนาดเจียวแล้ว
ว้าว
ไม่ได้
ไม่ได้
ของของมึง
หมูได้นี่นะ
อ้วอ้ว อ้วอ้วออกไปนอก
ไม่ใช่นี่หมู่หมู่
ออกไปนอกวะ ออกไปนอก
อือหื
ปลายเปรตเจ็ดแม่
อ ปีนเบิ่ง
เตอร์เตอร์อยู่ของอาร์มเดี๋ยว
ฮะ
เอาไม่เอาเอาไม่เอาพี่น้อง
อะไรทุกคนถ้าเบิ่งตอนปีนเบิ่งปีนลังมันมาเบิ่งลังใหม่ทุกคนเลย
เอาไม่หนึ่ง
ใครจะลังไม่
ลังใหม่ได้เนาะ
เอ้าไม่หลุดมัน จับเอ้า
อย่าผ่า
ก่อนเลย
หนึ่งสอง
ได้ซะ
โอ้ โอ้ยอันนี้บ่ได้ปิ้นหมูอันนี้ปิ้งหมูเลยกว่าช่วยอะไรโทษนะเขาปีให้ให้เขาอันนั้นเนาะให้เขาพันก่อน
พัดพันทำใส่จานเพิ่มสีเนาะ
หมูตัวสองพัน
มันก็ชิม
เอ้าถ้าเบิ่งเด้อเอาเลยทุกคนตอนนี้เขากำลังปิ้งหมูแล้วเนาะบ่าวใจเพิ่นก็มาใหม่
เจ้าเจ้าสบายดีพี่น้อง
เออมาใช่นี่เสีย
มาแต่ซิโปน
ไปแทง
ไปอันมอบรถเข็นให้อันผู้พิการ
ไปกับไปนี่นี่ฮะ
ไปกันสามคน
เราวิการหย่อนยัง
พิการนั่นเพิ่นเป็นไข่
เออ
เป็นไข่อะไรแบบประมาณซักหรือประมาณนี้แหละ
และเป็นอัมพาตบ่
แม่น่ะท่อนล่าง
อืม
แข่ง
เราจะเอาใจบุญอีกคนเนาะบ่าวใจซะแนวเพิ่นน่ะ
แล้ววันนี้ก็ฝากติดตามช่องบ่ใจ Channel นี่เด้อพี่น้อง
สองแสนซับแล้ว
แสนหนึ่ง
เออแสนหนึ่งโว้ยแล้วก็ต่างประเทศสบายอยู่เชียว
บ่มีมีคนลาวนำคนไทยนำทั่วโลกนั่นล่ะ
อืม
ถูกแต่ว่ายอมเล็กๆน้อยๆไปสามคน
ไปจะคนเชียวมันเนี่ย ไปสามคนทุกคน
สามคน
เนาะฮักกับเพิ่นเพิ่นฮักกับมาเนาะ
แม่นล่ะเขาก็มา
เป็นเสียแน่อนาคตได้นี่นะ
เชียร์
ตอนนี้ก็เสียแล้วนี่ฮะเออเราเสียเนาะ
อืม
สุดยอดเลย
เสียก็เสีย
มึงก็คือกันเสียบิลลี่ เสียใจ เสียเสียมึงพี่เนี่ยเนี่ยต่อไปเนาะเนี่ยทุกคน
สาธุ ต่อไปก็เสียก้อย
บรรยากาศอบอ้าวหน่อยนึงกูอมอ้าวมึงกูห่อน
ไปกินนะวะ
กูห่อนมึงบักอันนี้ก็กอดกูอยู่นี่เนาะอบอุ่นดีเนาะทุกคน
ไปเลยไหม
เนี่ยสวัสดีเอื่อยไหมเอาเอาไม้ไปเจียวอันนี้เอื่อย
มามาสบายดีสบายดี
เอื่อยยังนี่ฮะ
เอ้ยของบ่ใจเด้อเอ้ยร้อยชาแนลเด้อ
เอื่อยร้อยชาแนลทุกคน
อ่า
ร้อยชาแนลมันนี่เอานี่นี่เนาะน้องชายนี่ลูกยันหัวกับน้องมาพุ่นวะ
ยันหัวเขามา
เอาเองกูก็จือเขาบอกไว้
บ่เฮ้ยอันนี้นะเขาเอิ้นว่าหยังขับรถกลับคืนน่ะ
ใช่
เอาถอยหลังน่ะ
เออเพราะว่าคอยอันอันนั้นเนาะ
ถ่ายถ่ายชีวิตมันลืมเปิดใหม่
ลืมเปิดไม่ทุกคนพอทายว่าจนเมื่อยนะว่าจนขี้แห่ออกเหือ
วันนั้นว่ามันแม่นบ่
กิจนเบิดนี่นะนี่แหละบรรยากาศอบอุ่นดี
มันแม่นบ่
มีสาวหน่อยสาวใหญ่อึมอึมคักคัก
เพิ่ง
นั่นเลย
ขี้แห่ออกเหือมันแม่นบ่
กินหมูน้ำกันเด้อ
เอาเด้อนี่มาอ้าว
บอกกับไม้ระบาดนี่
มาเลยมึงเป็น
กระดูกให้มา
เออใจบุญ
คนใจบุญเจ้าคนใจบุญมึงอยากกูได้นานแล้วเน่เห็นป่ะกะ
ก็ตายไปเลยจับกล่องให้กูไปเอาอีกแล้วเอากูจับเองเนี่ยทุกคนเอ้ยที่หักเอานี่นะนี่สองคนได้เหรอ
ข้าวเลย
สั่ง
จุ๊บจุ๊บเนี่ยทุกคนกินได้ไหมจ๊ะ
กินหมู
เขาจะหับทุกอย่างที่เป็นเจ้าที่เจ้ากินหมูกับอ้วนกับยามัน
ร้อยโลกะยาเนาะ
ร้อยโลกับยามัน
หักหักที่ใจบ่แม่น
หักคือกันให้เจ้ากิน
หักที่ใจไม่ใช่หน้าตา
ทางทางผมก่อน
แม่นเลยเห็นงานกู
อ่า
อืม
เป็นผูกกูเบากูต้อง
ถึงเธอแน่นอน
อืมหัวใหม่เบิ้งฮะป้าผู้สาวเต็งหัวเลย นี่ทุกคนมาปิดคลิปแล้วมันด้นแหละนี่เนาะจะเป็นหมูแสบไปดีเลย
ใช่บ่
อืม
ใช่ผู้คนเป็น
บริเหงาอย่างเลยนะ
แสบ อืมแสบคือปลาเลยเนาะ
แม่น
อืม
บอกคือได้ยินว่าจะกิน
เนียนดี
เหงาเหงาพวกเหงาพวก
อยากเป็นแมวอ่ะ
ขอยอยากเป็นแมวขอยอยากกินปลา
น้องนะ
อืม
เนาะขอยขอเป็นแมวได้บ่
ไอ้แมวเลย
ได้ได้
มาขอยบ่อยากเป็นแหละ มามันซื่อสัตย์กะยามันแต่ว่าแมวนี่มันได้กินปลาแมวมันมักปลาเนาะแม่นบ่เสีย
มันเขาจะเป็นแมวของเขาสิเป็นกระดูก
คือว่าซะ
พระเจ้าข้ามเนี่ย
ให้ให้คอยคาบบ่ให้คอยงาบตลอดบ่
เอา อืม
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 นี่นะนี่นะนี่นะเสี่ยว สาวใหญ่สาวหน่อยมึงอยู่ไสเออปิดหน้านี้อีกได้สุเพิ่น
ใคร
สองคนนี่
กูกินเขา
บ่าวใจเด้ใช้สาวหน่อยฮะ
บ่มีแล้ว
เห็นว่าไปไข่ทิมเข้าแถวบ้านนอกเท่านั้น
มันแม่นบ่
ไข่ทิมไข่ทิมก็ว่าบ่าวใจคนกี่ตู้วะใต้โลดกับบ่าวบิลลี่
อืม
ไปได้มากินเขา
อ่า
ข่าวลือข่าวลือจะเชื่อข่าวข่าวลือ
ไอ้ทุกคน เออมันก็ข่าวเลิกกับบางทีมันก็เป็นข่าวแท้เนาะสุดท้าย
อ่ามันแค่ข่าวลือ
นี่แหละบรรยากาศทุกคนมาอายจับเองกินข้าวจับมา
เออ รอคำนี้มานานแล้ว
กินหมูแล้วเยี่ยวหนึ่งเนาะ เนี่ยทุกคนปิดปิดคลิปไอ้คอยให้ที่ฮัก จุ๊บจุ๊บ บอกล่าท่านผู้ชมเบิ้ง
ผักก็ไหล บอกลาเด้อผักก็ไหลก็แจ๋แล้ว
พี่น้องอย่าไปเชื่อแบบ pherng นะ
อืม
เจ้าสู้
กินข้าวกินข้าวกินข้าวพี่
ไม่บริยูน้องกู
คนจะสู้จะแหละมันสิมีเกี่ยวยังกู
มึงมึงปะตั้งแต่เช้าแต่บอสะพอนบอ
ผู้ชายไร
มึงห้องกูลุง
ผู้ชายบ่ได้ใจก็คือ
อืม
ห้องกูลุงเสี่ยวลุงลุง
ลุงลุงลุงบิลลี่
เออโอเคโอเคโอเค
อืม
ครับเข้าได้
อืม
พอแล้วไม่ได้หายผมมากินข้าวอีตาอีต้นจับกล้องอยู่บ้างฮะบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินน้ำซะเบิ่งฮะ
ฮะ กินนี่มันจะให้ก็จอยซะหาเป็นห่วงคอยเลย
ต้องต้องไปจับ มือต้น
อืม
จับมากันฮาวิ เอาหลาย pherng ฮะจับได้แล้ว
บัดบากูจับจะสิตายไหมเนาะ
แต่เด้อ
อืม
เอาเลยทุกคนบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายแน่
ไปหนองเสียอายได้อายใช่หนอง
บาย
เอ
บาย
อ มีแต่ส่งดังๆได้นี่ได้
ดังแมบ
เอ้ยมีหมกอีกจุ๊บจุ๊บ